คลิปนี้จะพาไปดูวิถีอาชีพของชาวเลรุนกุ้งเคยทำกะปิคุณภาพของบ้านปากหาดที่มีรสชาติกลิ่นหอมอร่อย ถือเป็นกะปิขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพร ชาวประมงพื้นบ้านหรือชาวเลในตำบลท่ายางและตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองชุมพร นำอวนรุนลงไปจับกุ้งเคยบริเวณอ่าวปากหาด เพื่อนำมาทำเป็นกะปิคุณภาพ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายว่าเคยปากหาดหรือกะปิปากหาด มีรสชาติอร่อยไม่เค็มจนเกินไป มีกลิ่นหอมของกะปิแท้
เออโอเคเอา
ไม่มีสิ่งเจือปนนอกจากกุ้งเคยนะล้วน จะนำไปประกอบอาหารหรือทำน้ำพริกจิ้มผักสดผักต้ม หรือเป็นส่วนผสมของเมนูผัดแกงต่างๆ ก็เป็นที่ถูกปากถูกใจของผู้บริโภคอย่างมาก สำหรับตัวกุ้งเคยซึ่งเป็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆ จะเข้ามาที่อ่าวปากหาดตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี ชาวเลจะจับกุ้งเคยได้ไปถึงเดือนเมษายน หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงมรสุมทะเลมีคลื่นลมแรง ชาวประมงจับกุ้งเคยได้ โดยเฉลี่ยคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารอรับซื้อเอาไปทำกะปิ ในราคากิโลละ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปมาขอแบ่งซื้อไปประกอบอาหารในครัวเรือน ก็ขายให้ในราคากันเอง สำหรับกุ้งเคยเมื่อเอาไปทำกะปิบรรจุใส่ภาชนะจะขายกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นรายได้เสริมเฉลี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อปี กะปิยิ่งเก็บไว้นานข้ามปี ก็จะยิ่งมีรสชาติหอมทำอาหารก็อร่อย และราคาก็จะแพงกว่ากะปิใหม่ กะปิหรือที่ชาวปากใต้เรียกว่าเคย ถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อของบ้านปากหาดแห่งนี้ มีรสชาติที่อร่อยกลิ่นหอมกะปิปากหาดโดยฝีมือการทำของชาวเล หรือชาวประมงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
กุ้งเข้าตั้งแต่เดือนได้ครับ
เดือน นู้นเริ่มเดือนประมาณเดือนธันวา
ครับ
ปลายปลายเดือนนะธันวามกรามันนี้แหละ
อืม
ก็จะรุนมาได้เลย ซึ่งพอแล้วแล้วมันจะไม่มีลมขึ้นมา ใช่ไหมมันมีลมมีเกิดลมเกิดอะไรมันก็เว้นเว้นช่วงมาช่วงนี้เนี่ย
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าลมใช่ไหมครับ
ช่วงอาศัยเนี่ย
แต่ว่าช่วงหน้าลมจริงแต่ว่า เอ่อพอลมเงียบสักพักหนึ่งกุ้งมันจะเข้ามาใช่ไหม
คงคงจะเข้ามา
อืม
เอาเขาก็เข้ามา นั้นแล้วก็อยู่ก็ เราเรียนแล้วรุ่นรุ่นได้ถึง นี่มกรากุมภา มกรากุมภาก็ รุ่นได้เหลือเนี่ยน่าจะถึงกับเดือนเมษาเนี่ย
อืมได้กันเยอะไหมโดยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเขาได้ได้ช่วงกุ้งเข้าเนี่ย
น่าน่าจะมีกุ้ง ครับ กุ้งข้าวจริงๆแล้วก็ฉันเรียกแล้วบ้านนึงก็ มันก็ได้ บ้านนั้นแหละบ้านที่รุนนะ
ครับ
ก็ยี่สิบสามสิบโลอะไรแบบนั้นแหละ
อืมโลเท่าไรฮะกุ้ง กุ้งสดเนี่ยถ้าถ้าค่ายเป็นกุ้งสด
กุ้งสด กุ้งสดถ้าว่าเขามารับซื้อไปทำเคยทำเคยนะเขาขายโลห้าสิบ
ครับ
ถ้าแบ่งซื้อไปกินก็เอามันแหละแต่วิธีนั่งกันแบ่งซื้อไปกินกันไปทำกับข้าวกินกันนะ ก็แล้วแต่อยู่นั้นนะ
แต่ถ้าทำเป็นเคยแล้วอะ
แต่ถ้า ฮะ
ถ้าทำเป็นเคยอะ
เป็นเคยนี่โลสองร้อย
สองร้อย
เพราะมันเคยไม่
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นของเก่า สองร้อยห้าสิบ
อืม
อัดปุกอัดได้เรียบร้อย
อ่ะปลูกให้เรียบร้อยโลสองร้อย
สองอ่า
ครับเคยไหมใช่ไหม
ไม่เคยเคยไม่อัดปุกอะไรเรียบร้อยเลยสองร้อย
อืม
ซึ่งถ้าว่าเป็นเคยเก้าสองร้อยห้า
อ๋อเคยเขานี่ระยะเวลา
ก็ปีนะปีปีคือปี
ไม่เขา ปี โอ้ปงมัก เป็นข้ามปีออกข้ามปีใช่ไหมหรือไม่เนี่ยเราเราจะพอคัดพอใส่กระปุกแล้วเนี่ยเราจะ
ปีคือปีไง
เอาไปทำอาหารกินเนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่
ก็ไม่นานเราทำกินได้เลยกันเมื่อกันนะแต่มันจะมี กลิ่นคาวนิดๆเพราะมัน
อ๋อ
มันจะไม่หอมขาวทีกับของเขาไง
อืม
มันมันมาความหอมอะ ใช่ไหมความความหอมของกลิ่นนะมันมันจะไม่ขาวกันมันจะไม่เหมือนกัน
อืมเคยเคยที่มีคุณภาพก็คือเคยเคยมักไว้ราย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 เดือน
ไม่เป็นไร อาชาย
รายรายเดือนอ๋อเคยนี่เคยคุณภาพเอย
เออพอ
แต่กลิ่นหอม
คุณภาพเราดมปุ๊บเราเอานี่มันหอมมันกลิ่นแบบนี้แล้ว ไอ้นี่แบบนี้แล้ว ใช่ไหมมันมีคุณภาพของมันอย่างในจุดนั้น
เคยที่ดีนี่ลักษณะของมันต้องเป็นแบบไหนเคยที่ดี
เคยดี
เคยที่ดีเคยที่ให้คุณภาพเคยที่กินแล้วอร่อยอะครับ มันต้องมันต้องคุณสมบัติมันต้องเป็นยังไง
มันเป็น เหนือมันจะแดงใช่ไหม แดงแล้วก็ มันมี น้ำขึ้นข้างหน้าเราก็มันจะมีกลิ่นหอมของมันนะในเฉพาะตัวของมันเลย
อืม
ใช่ไหม มันจะเฉพาะตัวของมันเลยมีกลิ่นของมัน กลิ่นของมันเฉพาะตัวเกิดที่ดีของมันก็อยู่คือนั้นแหละ คุณจะทำน้ำพริกคุณจะทำได้จะเล่นนี้เลยตัวนี้
อืมเคยเคยที่ดีหมายความว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ทำน้ำพริกก็อร่อย
พอเขา อาใช่
จะเอาไปแกงก็อร่อย
ได้ได้ไปทุกอย่าง
อ๋อทุกอย่างเคยปลาคาร์ฟเลยไหม
เคยปลาฮักมันเลยปลาฮักปลาฮักเลย
ปลาคาร์ฟเลย นี่คือคุณคุณสมบัติของปลาคาร์ฟเคยปลาคาร์ฟ
ปลาฮักเลย
ต้องต้องเอามาปนี
อ๋อมาปนี
อืม เอกลักษณ์เป็นของเอกลักษณ์ของเคยปลาคาร์ฟ
ใช่ใช่
เคยคุณภาพนี่ต้องเป็นเคยแบบไหน
คุณภาพ
ต้องเป็นเคย
จริงๆไม่มีลูกปลา
เฉพาะ ไม่มีลูกปลาปน
ไม่มีลูกปลาปนไม่มีขี้ยะไม่ไม่มีขยะ ไม่มี สิ่งที่เจือปนไงพวก
อืม
ไงไม่มีทรายไม่มีอะไรแบบนี้
กุ้งเคยล้วน
กุ้งล้วนๆแล้วก็เกลือ ที่เขาใส่ไว้นั่นแหละแล้วก็ก็ตาเด็ด
ๆอืม
แค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าตาตามโบราณวันนั้น ริมเล่เขาจึงไม่ไม่ตาเพราะนะทรายมันฟุ้ง
อ๋อใช่
ลมพัดลมพัดทรายฟุ้งนึงข้าวห้าเคยใช่ไหม
อื ม
ซึ่งทีนี้แล้วมันเลยต้องไปตาตามในบ้านที่ ที่นั้นนั้นหน่อย
ห่างจากหน้าฮาดออกไปนะห่างจาก
ใช่ นั้น